สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันนะคะเก Florence room ค่ะ หรือพี่ฟอของน้องๆนั่นเองนะคะ วันนี้พี่ฟออยากจะมาอัปเดตนะคะ ของที่พี่ฟอใช้แล้วชอบในปี สองพันสิบหก นะคะ พี่ฟอเนี่ยจะแบ่งออกเป็น part part นะคะ โดย part เนี่ยพี่ฟอขอเริ่มจาก Skincare กันก่อนเลยนะคะ เป็นที่ทราบกันดีว่าหลายๆคนเนี่ยชอบคอมเมนต์มาถามพี่ฟอว่าน้องๆบอกพี่ฟอคะพี่ฟอใช้อะไรคะพี่ฟอทำไมหน้าใสจังทำไมพี่ฟอไม่เป็นสิวนู่นนี่นั่น พี่ฟออยากจะบอกว่านะคะ ตลอดระยะเวลานะคะในปี สองพันสิบหก ที่ผ่านมาเนี่ย การเดินทางของพี่ฟอเนี่ยมันมีสะดุดซึ่งแบบใช้อะไรบางอย่างเนี่ยแพ้แพ้หลายอย่างเลยแต่พี่ฟอก็ไม่ได้เคยเอามาบอกน้องๆนะคะ และในวันนี้นะคะพี่ฟอก็เลยอยากจะมาอัปเดตนะคะ เมาส์มอยกับน้องๆว่าอันไหนพี่ฟอใช้แล้วแบบเฮ้ยมันใช่แล้วมันต้องน่าสอยหรือมันควรจะต้องซื้อซ้ำนะคะ และก็ขอบอกก่อนว่าไม่มีสปอนเซอร์ใดๆนะคะ อันนี้เป็นการใช้แล้วแบบชอบเองชอบจริงๆนะคะ พี่ฟอจะแบ่งเป็น part ๆนะคะ part แรกเนี่ยจะไม่พูดถึงไม่ได้พี่ฟอขอเป็น part ของการแบบเป็นตัวช่วยเสริมแล้วกันนะคะ นี่เลยค่ะสิ่งแรกที่พี่ฟออยากจะอัปเดตนี่น้ำแร่วิชี่นะคะ ตัวนี้พี่ฟอบอกเลยว่าตอนแรกนะคะเขาส่งมาให้พี่ฟอทดลองแล้วพี่ฟอก็รีวิว แต่หลังจากที่พี่ฟอใช้หมดนะ ไปซื้อมาแบบโอ้โหขวดเนี้ยถ้าขวดใหญ่นะขวดที่น่าจะหกขวดที่เจ็ดแล้วนะคะ และไอ้ขวดเล็กอะโอ้ไม่ต้องนับค่ะเยอะเพราะพี่ฟอเนี่ยพกติดไว้ในรถนะคะ พกติดไว้ในกระเป๋า คุณสมบัติของเขามันดียังไงพี่ฟอเคยรีวิวไปแล้ว คือตัวนี้ถ้าคนไหนที่เป็นสาวกของสาวผิวแพ้ง่ายมีอาการระคายเคืองง่ายเช่นแพ้ฝุ่นละอองหรือแบบเวลาเราออกไปข้างนอกอะพี่ฟอเป็นคนที่เป็นภูมิแพ้ไงแล้วเหมือนแบบพอเวลาฝุ่นแค่เนี้ยนิดนึงเอาละครับหน้าชอบแบบมีอาการยิบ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 พอพี่ฟอฉีดน้ำแร่ตัวเนี้ยพี่ฟอรู้สึกเลยว่าผิวของพี่ฟอเนี่ย มีความแข็งแรงมากยิ่งขึ้น และมีเหตุการณ์ครั้งหนึ่งที่รู้สึกว่าประทับใจแล้วคิดว่าน้ำแร่วิชี่ของตัวนี้เป็นอะไรที่ใช่สำหรับพี่ฟอ พี่ฟอได้มีโอกาสไปต่างจังหวัดตอนนั้นน่ะ แล้วพี่ฟอปวดช่องช่องมากๆ พี่ฟอแบบไม่ไหวแล้วฉันต้องแวะปั๊มเดี๋ยวนี้ แล้วตอนนั้นก็เป็นเวลาประมาณทุ่มหนึ่งจำได้ แล้วฝนก็ตกหนักมาก พอเปิดประตูลงไปปุ๊บครับน้ำท่วมแบบเหนือตะตุ่มมาพี่ฟอก็เดินแบบลุยน้ำไปเลย เสร็จปุ๊บพอขึ้นมาบนรถสักพักขามันคันแบบคันแต่พี่ฟอก็ฝืนไม่เกานะคะ จนมาถึงบ้าน เฮ้ยมันเป็นผื่นแดงๆเต็มขาทั้งแบบทั้งสองด้านเลยอะ แล้วพี่ฟอก็จำได้ว่าในรีวิวเขาเคยบอกว่าน้ำแร่วิชี่เนี่ยสามารถบรรเทาอาการผื่นแดงได้ ก็ไม่ได้ตั้งใจฉีดเล่นๆ ฉีดทั้งสองข้างเลยนะคะ ฉีดไปสองครั้งในระยะเวลาประมาณครึ่งชั่วโมง แล้วก็นอนหลับไป ตื่นเช้ามาไออาการผื่นแดงทั้งสองข้าง หายโดยที่ไม่ต้องทายาพี่ฟอก็งงเฮ้ยมันดีขนาดนั้นเลยเหรอ แล้วแบบเออพี่ฟอก็เลยใช้มาตลอดระยะเวลานะคะ และตอนนี้พี่ฟอบอกเลยว่าเป็นลูกรักของพี่ฟอพี่ฟอชอบมากๆ อันนี้ชอบจริงๆจากใจคืออินเลยนะคะ ต่อมานะคะพี่ฟอจะขอมาเริ่มต้นจากครีมบำรุงผิวหน้า พี่ฟอขอคัดเน้นๆมาเลยนะคะ ในสิ่งที่พี่ฟอชอบ พี่ฟอนะคะได้เคยรีวิวเจ้าตัว PHYSIOGEL Daily Defense ไปตัวนี้นะคะ ตัวนี้พี่ฟอบอกเลยว่า ใช้แล้วซื้อใหม่ซื้อซื้อใหม่เองมาเนี่ยเป็นเซตที่สามแล้วนะคะ แต่พี่ฟอร์ชอบตัวนี้ที่สุดนั่นก็คือตัว Daily Defense ที่เป็น Day Cream สูตร Rich นะคะ เป็นสูตรที่เข้มข้น ที่พี่ฟอร์ชอบตัวนี้เพราะว่าอะไรหนึ่งเลยนะคะ เขาไม่ใส่น้ำหอม ไม่ใส่สารกันเสีย แล้วก็ไม่มีสารเคมีที่แบบที่ทำให้เกิดอันตราย เพราะเป็นที่ทราบกันพี่ฟอร์เคยไปทำ patch test มาแล้วพี่ฟอร์แพ้สารเคมีในเครื่องสำอางทั้งหมด เก้า ชนิด และเจ้าตัวนี้นะคะ ไม่มีสารที่พี่ฟอร์แบบแพ้เลย พี่ฟอร์รู้สึกเลยว่าผิวของพี่ฟอร์เนี่ยเออมันค่อยๆแข็งแรงขึ้น คือบวกกับการที่จะต้องไปหาหมอเนี่ยเดือนละหนึ่งครั้ง คุณหมอยังทักเลยว่าเออหน้าของของน้องเนี่ยค่อยๆเริ่มแข็งแรงขึ้นนะคะ พี่ฟอร์ก็เลยชอบตัวนี้นะคะ เป็นลูกรักของพี่ฟอร์เหมือนกัน ต่อมานะคะ เป็นตัวที่สองนี้เลยค่ะ PhysiOgel ตัวนี้จะเป็นสูตร เอ ไอ ทำไมถึงต้องมีสองสูตร ตัวนี้เป็นสูตรที่สำหรับแบบคนที่มีแนวโน้มแบบผิวที่แบบแห้งแล้วแบบมีแนวโน้มที่จะเป็นแบบ irritation แบบระคายเคืองง่าย พี่ฟอร์อยู่ในกลุ่มพวกนี้นะคะ ตัวนี้พี่ฟอร์จะมี standby ติดบ้านไว้เลยนะคะ อย่างเช่นเวลาที่พี่ฟอร์เนี่ยไปเที่ยวต่างจังหวัดไปเที่ยวทะเลเนี่ยบางครั้งเนี่ยแสงแดดอะทำให้ผิวของพี่ฟอร์เนี่ยระคายเคือง คือเวลาที่เราแต่งหน้ามากๆอะพี่ฟอร์อยากจะบอกว่าต่อให้ไม่ต้องไปทะเลนะคะ อากาศร้อนๆอะแล้วพี่ฟอร์แต่งหน้า ผิวมันมันเคยเคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้ประมาณ สามถึงสี่ ครั้งแล้วอะผิวมันอักเสบอะมันระคายเคืองอยู่ดีๆใช้ทุกอย่างเหมือนเดิม แต่มันเป็นผดทั้งหน้าเลย เพราะว่าอากาศร้อนนะคะ พี่ฟอร์เนี่ยจะมีเจ้าตัวนี้ standby ติดกระเป๋าไว้ หรือแม้กระทั่งล่าสุดที่ไปต่างประเทศเนี่ยพี่ฟอร์ก็เอาเจ้าตัวนี้ไปด้วยเพราะว่าอากาศในต่างแดนนะบางคนคิดว่ามันสดชื่น แต่บางทีมันก็มีมลมลภาวะ พวกเกสรดอกไม้เนี่ยตัวนี้ถ้ามีอาการคันปุ๊บพี่ฟอร์จะใช้ทันทีนะคะ ใช้ได้ทั้งตอนกลางวันนะคะ แล้วก็ตอนกลางคืนนะคะ นี่เลยตัวนี้พี่ฟอร์ชอบมากๆ ต่อมานะคะ ตัวที่สามตัวนี้ไม่พูดไม่ได้ พี่ฟอร์เคยรีวิวแบบแบบนานปูนเป็นปีแล้วนะคะ นี่เลยค่ะ Genifique ของ Lancôme นะคะทำไมพี่ฟอร์ถึงชอบ คือบอกไว้ก่อนตอนแรกใช้ตัวนี้ตั้งแต่อยู่เมลเบิร์นใช้มาประมาณโอ้โหถ้าให้นับเนี่ยไม่กล้านับอะเป็นสิบได้พี่ฟอร์อยากจะบอกถ้ารวมจนถึงปัจจุบันนะคะ และพี่ฟอร์ก็หยุดใช้ไปเนื่องจากว่าในปี สองพันสิบหก เนี่ยตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โหมีอาการแพ้แล้วคุณหมอไม่ให้ใช้อะไรเลย คุณหมอจะให้ใช้แต่แบบเหมือนแบบ baby ใช้อะค่ะ แต่พอพี่ฟอร์เนี่ยรักษาไปได้ในระยะเวลานานมาก หลายเดือนมากแล้วพี่ฟอร์ก็ค่อยๆเริ่มนะคะ เอา Skincare ที่เรามีอยู่เนี่ยมาทยอยใช้ พี่ฟอร์ก็เริ่มจากตัวนี้เลย Genifique ทำไมถึงบอกว่าต้องใช้ Genifique ตอนแรกสารภาพนะคะว่ากลัวเหมือนกันว่าเฮ้ยมันจะมีอาการแพ้หรือเปล่า เพราะเราไปทำ patch test มาแล้วนะคะ คุณหมอไม่ให้ใช้สารต้องห้ามนู่นนี่นั่น พี่ฟอร์นะคะได้ทำการ test การ test ของพี่ฟอร์เนี่ย การ test ที่ที่ใต้ท้องแขนนะเป็นอะไรที่basic เบเบมาก มันไม่รู้ผลหรอกสำหรับพี่ฟอร์นะคะ ถ้าพี่ฟอร์จะ test Skincare ทุกครั้งที่จะใช้ ต่อให้เป็นเวชสำอางเดี๋ยวนี้ก็ test พี่ฟอร์นะคะจะเอามา test ที่ตรงนี้ ไม่ใช่หลังหูตรงนี้นะคะ ตรงนี้ค่ะ ผิวบริเวณนี้ ผิวบริเวณนี้ของพี่ฟอร์นะคะ เป็นบริเวณที่อ่อนบางที่สุดในร่างกายเลย คือใช้แค่แบบ สองชั่วโมงบางทีนะคะ รู้เรื่องเลยค่ะว่าแพ้ แต่พี่ฟอใช้ตัวนี้แล้วไม่แพ้นะคะ แล้วก็หลังจากที่หน้าเริ่มแข็งแรงแล้วเนี่ยใช้อันนี้มาเป็นขวดที่สามแล้วนะคะ นี่ไซส์นี้ชอบมากเป็น pre serum นะคะ จะใช้เป็น step แรกในการบำรุงนะคะ ต่อมาที่ใช้เราชอบอีกนะคะ พี่ฟอชอบครีมกันแดดนะคะ ถ้าไม่พูดเนี่ยไม่ได้เลย เพราะว่าใช้ต่อเนื่องมาในระยะยาวนะคะ แล้วก็ยังใช้อยู่จนถึงปัจจุบัน นั่นก็คือนี่เลยค่ะ Mizumi แต่อันนี้พี่ฟอหยิบหลอดเล็กมานะ พี่ฟอมีทั้งหลอดเล็กหลอดใหญ่ คือหลอดเล็กเนี่ยมี standby ไว้เลย เพราะว่าเราเป็นคนชอบเดินทางไปเที่ยวต่างจังหวัดไปเที่ยวต่างประเทศนะคะ แล้วก็หลอดใหญ่เนี่ยจะเอาไว้ข้างบน นี่นะคะ พี่ฟอใช้เราชอบมาก เพราะว่าเขาไม่มีแอลกอฮอล์นะคะ ไม่มีสารเคมี ไม่มีสารกันเสีย แล้วก็ไม่มีแอลกอฮอล์ ต้องบอกก่อนนะคะว่าพี่ฟอเนี่ยชอบสูตรสีฟ้า เพราะว่าสีเนี่ยรู้สึกว่ามันมันใช่สำหรับผิวเราแล้วมันอ่อนบางมากๆเลยอะค่ะ ต่อมาการบำรุงผิวเนี่ยหลายคนคงจะต้องบอกว่าเฮ้ยจะต้องมีพวก sleeping mask จริงๆพี่ฟอก็ได้มีโอกาสทำการทดลองเยอะมากเลยนะคะ แต่วันนี้พี่ฟอขอเน้นตัวที่ชอบจริงๆมานะคะ นี่เลยค่ะ ไม่พูดไม่ได้ตัวนี้นะคะ Vichy ตัวนี้เป็นตัวเติมน้ำให้กับผิว คือพอเรามาร์คพี่ฟอมาร์คพี่ฟอไม่งกนะ โอ้โหแบบหนาเตอะเลยอะแล้วเช้าตื่นขึ้นมาน่าจะได้สบาย แต่ก่อนอื่นที่จะมาใช้ตัวนี้ ตัวนี้พี่ฟอต้องบอกก่อนว่ามีน้ำหอมนะคะ ตอนที่พี่ฟอทำ patch test เนี่ย พี่ฟอแพ้ fragrance ทั้งหมด สี่ ชนิด แต่ในณตอนนี้คือคุณหมอเคยบอกแล้วว่า fragrance เนี่ยมันถ้าน้องจะมาตรวจแบบละเอียดเนี่ย fragrance เนี่ยมีเป็นร้อยเป็นพันชนิดนะคะ ว่าถ้าอยากรู้ว่าแพ้ fragrance ตัวไหนเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเป็นอะไรที่แบบยากมาก แต่พี่ฟอก็แบบช่วงที่รู้เนี่ยไม่ใช้อะไรที่มีน้ำหอมเลยนะคะ จนเราเริ่มรู้สึกว่าเราหน้าของเราเนี่ยมันเริ่มแข็งแรงแล้ว พี่ฟอใช้ตัวนี้ตัวนี้มีน้ำหอมนะบอกไว้ก่อน แต่เป็นน้ำหอมที่พี่ฟอใช้แล้วไม่มีการระคายเคืองใดๆนะคะ แล้วพี่ฟอก็เลยชอบนี่ค่ะ นี่ใช้ดีมากนะคะ ต่อมาเนี่ยจะตอนแรกก็ไม่ตั้งใจที่จะหยิบมา แต่จริงๆแล้วแบบจริงๆหยุดใช้เขาไปแล้ว แล้วล่าสุดเนี่ยไปซื้อที่ลอนดอนมา พี่ฟอต้องขอพูดนิดนึงเพราะว่าคุณสมบัติของเขามันดีจริงๆ คือตั้งแต่ใช้ eye cream มาชอบชอบยี่ห้อนี้มากที่สุดนะคะ นั่นก็คือ La Prairie ตัวนี้จะชื่อรุ่นว่า Anti Aging นะคะ Eye and Lip Contour Cream คือทำไมถึงบอกว่าต้องใช้ของแพงแล้วดีนะคะ พี่ฟอเนี่ยเคยมีโอกาสได้ลองใช้ผลิตภัณฑ์แบบ Eye Cream ตั้งแต่ราคานะคะ สี่ร้อย บาทจนถึง หกพัน เจ็ดพัน เนี่ยลองใช้มาหมดแล้ว แต่ทีเนี้ยผลลัพธ์อะที่มันเห็นผลจริงๆอะคือเจ้าตัวนี้ต้องบอกก่อนนะคะว่าพี่ฟอเนี่ยไม่เคยฉีดโบท็อกที่ตาเลย คืออันเนี้ยพี่ฟอก็เป็นที่ทราบกันดีก็ สามสิบ กว่าแล้วนะคะ คือการบำรุงตาตั้งแต่เราเนี่ยยังอายุน้อยๆเนี่ยมันเป็นอะไรที่ดีมาก เพราะว่าเพื่อนพี่ฟอบอกเลยว่าในกลุ่มอะตาพี่ฟออะคือมาช้าสุด ยกเว้นแต่แบบถ้ายิ้มมากๆ มันก็จะต้องมีริ้วรอยทางอารมณ์นะคะ แต่ถ้าไม่ยิ้มเนี่ยไม่มีนะ เพราะว่าพี่ฟอร์เนี่ยเป็นคนที่แบบเน้นมากเรื่อง eye cream รู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเราใช้ของดีอะเฮ้ยผลลัพธ์มันเห็นผลเลยนะว่าเออว่าตามันไม่ได้แบบห้อยย้อยหรือแบบว่ามีตีนกาอะไรแบบนี้ส่วนเรื่องแพนด้าอันนี้มันต้องแล้วแต่บุคคลนะคะคือต้องนอนเร็วๆค่ะแต่ส่วนพี่ฟอร์เนี่ยเป็นคนนอนเช้านะคะแล้วก็ตื่นตื่นเช้าบางทีเนี่ยมันไอ้เรื่องตาดำมันเป็นอะไรที่ปกติแต่เรื่องริ้วรอยนะคะไม่มากวนใจค่ะเพราะพี่ฟอร์ใช้ตัวนี้พี่ฟอร์เลยชอบนะคะต่อมานะคะเราจะย้ายมาที่ part ของการบำรุงริมฝีปาก ไม่พูดไม่ได้ค่ะนี่เลยค่ะลูคัสพี่ฟอร์ชอบมากเป็นของออสเตรเลียนะคะพี่ฟอร์บอกว่าอันนี้ใช้มาแบบเป็น สิบ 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 หลอดแล้วใช้มาตั้งแต่ตอนอยู่เมลเบิร์นและในปัจจุบันนะคะพี่ฟอร์นะคะจะใช้บำรุงริมฝีปากทุกวันนะคะก่อนนอนเอาอยู่เลยปากไม่แห้งและชิ้นที่สองที่พี่ฟอร์ชอบบำรุงริมฝีปากนั่นก็คือ La Roche-Posay ตัวนี้พี่ฟอร์ซื้อมาในราคาไม่แพงน่าจะประมาณไม่เกินสามร้อยบาทนะคะพี่ฟอร์จะบอกว่าใช้ดีมากพี่ฟอร์จะพกติดไว้ในกระเป๋านะคะเวลาที่ก่อนที่เราจะทาลิปสติกทุกครั้งนะพี่ฟอร์จะต้องทาตัวนี้คือก่อนแต่งหน้าเนี่ยพี่ฟอร์ก็ใช้ตัวนี้หรือเวลาที่ไปต่างจังหวัดนะคะหรือไปต่างประเทศเนี่ยพี่ฟอร์ไม่ได้พกเจ้าหลอดแดงไปพี่ฟอร์จะพกเจ้าหลอดนี้ไปแทนก็คือสามารถใช้แทนกันได้แต่เพียงแต่ว่าอันเนี้ย มันทาแล้วแบบพกพาง่ายใช้ดีเหมือนกันค่ะก็เลยหยิบมาชอบนะคะ
ต่อมานะคะ
Skincare เกี่ยวกับผิวกายไม่พูดไม่ได้เหมือนกันค่ะขอหยิบมาก่อนเลยอันนี้นะคะเป็นเจ้าวาสลีนพี่ฟอร์ชอบเพราะอะไรตัวนี้นะคะเป็น Intensive Care เขาบอกเลยว่าตัวนี้เหมาะสำหรับแบบคนที่ผิวแพ้ง่ายเพราะว่าเขาไม่มีน้ำหอมนะคะนี่ และเขาสามารถเคลมเลยว่าสามารถฟื้นฟูผิวกายของคนที่แบบผิวแบบแห้งๆมากๆเนี่ยถ้าใช้ตัวนี้แล้วนะคะจะให้ความชุ่มชื่นมากยิ่งขึ้นพี่ฟอร์ใช้หมดไปแล้วนะคะและอันนี้ไปซื้อมาใหม่พี่ฟอร์อยากจะบอกว่าใช้ดีมากคือบางคนอาจจะบอกว่ามันไม่มีกลิ่นหอมอะแต่พี่ฟอร์มีความรู้สึกว่าการที่ไม่มีน้ำหอมเนี่ยมันปลอดภัยเพราะล่าสุดเนี่ยพี่ฟอร์เคยใช้ครีมบำรุงผิวกายอยู่ยี่ห้อหนึ่งเขาส่งมาให้ใช้ ราคาแพงมากนะคะเป็นแบบกึ่งๆ counter brand แต่พี่ฟอร์ทาแล้วนะคะทาที่ขามันเป็นผื่นมันเป็นผื่นแบบโอ้โหแดงทั้งขาเลยแล้วพี่ฟอร์ก็มันเป็นไปไม่ได้แต่เขาเขียนไว้แล้วว่า very fragrant คือแสดงว่าเขาคงจะโคตรใส่น้ำหอมอะค่ะพี่ฟอร์เลยแบบแพ้แต่เจ้าตัวนี้ไม่มีน้ำหอมใช้แล้วไม่แพ้พี่ฟอร์ตัวที่สองนี่ตัวนี้ฮ่าฮ่าฮ่าพี่ฟอร์ชอบมากตัวนี้เพิ่งออกได้ไม่นานนะคะพี่ฟอร์เนี่ยได้มีโอกาสไปร่วมงานอีเวนต์นะคะแล้วก็มีโอกาสเนี่ยได้รีวิวของเขาคือต้องบอกก่อนนะคะรีวิวเนี่ยไม่ใช่ว่าจะซี้ซั้วรีวิวนะคะใช้จริง นีเวียเนี่ยสัญลักษณ์ของเขานะคะจะเป็นกลิ่นที่แบบรู้เลยว่าเนี่ยคือนีเวียแต่ปกติเนี่ยคนจะต้องถามว่าพี่คะนีเวีย ทาแล้วมันเหนียวตัวค่ะพี่ฟอร์ไม่เถียงว่าเหนียวตัวแต่ รุ่นนี้พี่ฟอใช้แล้วเฮ้ยไม่เหนียวเหนอะหนะเลยแล้วก็พิสูจน์ได้ด้วยตัวเองแล้วว่าเฮ้ยมันล็อกความชุ่มชื่นได้จริงวะตอนแรกก็คิดว่าคำโฆษณาน่าจะแบบ โอเวอร์อ่ะอันนี้ในความคิดตอนนั้นนะแต่พอใช้แล้วปรากฏว่าเฮ้ยมันชุ่มชื่นจริงว่ะพี่ฟอใช้แล้วชอบและที่สำคัญนะคะ fragrance ที่อยู่ในตัวนีวีตัวนี้พี่ฟอใช้แล้วนะคะผิวของพี่ฟอเนี่ยไม่แพ้พี่ฟอก็เลยชอบเลยหยิบมาพูดนะคะว่าเป็นที่สุดของปีสองพันสิบหก ต่อมานะคะพี่ฟอขอพูดตัวนี้นิดนึงตัวนี้เนี่ยราคาจะค่อนข้างสูงนิดนึงนะคะเพราะว่าเขาเป็นสินค้า high-end ก็คือของทานค่ะพี่ฟอหยิบมาพูดเพราะอะไร ถึงจะมี fragrance นะคะพี่ฟอก็ไม่แพ้และที่สำคัญเนี่ยกลิ่นของเขาอะมันเป็นอันนี้เขาเขียนไว้ว่า aromatic คือ ทาแล้วรู้สึกแบบมันมันเหมือนเราอะอยู่ในสปาพี่ฟอแบบเฮ้ยมันสดชื่นแบบมันมันบำบัดอะอธิบายไม่ถูกนะคะพี่ฟอเลยหยิบมาพูดแล้วก็ชอบมาก และนี่นะคะครีมบำรุงผิวพี่ฟอใช้หมดไปแล้วหนึ่งอันนะคะตัวนี้ไม่มีขายที่เมืองไทยทำไมถึงต้องหยิบมาพูดตัวนี้เป็น body butter โอ้โหขออยากจะบอกว่าถ้าคนไหนที่เป็นคนที่มีผิวแห้งนะคะ ทานะพี่ฟอบอกเลยว่าตอนเช้าตื่นมานะผิวชุ่มชื่นมากแต่ข้อเสียอย่างเดียวเลยโคตรเหนียวเลยแต่พี่ฟอว่ามันเหมาะกับอากาศเมืองหนาวนะคะแต่พี่ฟอเป็นคนนอนห้องแอร์เปิดแอร์เย็นไงพี่ฟอใช้แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยผิวดีอ่ะตัวนี้มี fragrance นะคะแล้วก็ fragrance ในเนี้ยพี่ฟอไม่แพ้ค่ะต่อมานะคะเป็น part ของการบำรุงกายนั่นก็คือมือของเรานั่นเองต้องบอกก่อนว่าครีมทามือเนี่ยพี่ฟอชอบมากและไม่เคยขาดตั้งแต่เด็กตอนที่ไปอยู่เมลเบิร์นนะคะมาเก้าปีเนี่ยทำงานบ้านเองทุกอย่างสารพัดนะคะซ่อมห้องน้ำซ่อมประตูทำหลายอย่างมากแต่หลายคนเคยทักว่าเฮ้ยพี่ฟอนิ้วพี่ฟอแบบเออดูเรียวนะดูแบบอะไรอย่างเงี้ยอยากจะบอกว่าเนี่ยทำงานถึงพี่ฟอจะทำงานบ้านเองนะคะแต่ครีมทามือเนี่ยต้อง standby ติดกระเป๋าไว้เลยนะคะพี่ฟอใช้ทุกอย่างตั้งแต่ของแพงแต่จริงๆอ่ะพี่ฟออยากจะบอกว่าของบางอย่างมันตามราคาจริงๆนะคะเพราะว่าของดีเนี่ยมันมักจะมีต้นทุนแต่ครีมทามือที่พี่ฟอจะหยิบมาพูดในวันนี้ เฮ้ยเลิศจริงและราคาก็น่ารักพิสูจน์ได้ด้วยตัวเองนั่นก็คือตัวนี้ค่ะของวสันต์พี่ฟอเนี่ย เห็นได้ชัดเลยคือพี่ฟอก็ลองแบบของถูกมาเยอะแล้วนะแล้วมาเปรียบเทียบพี่ฟอก็ชอบชอบคิดว่าเออว่ามันตามราคาว่ะของแพงมันมันก็ดีกว่าเนอะอะไรเงี้ยแต่พอใช้ตัวนี้ค่ะปรากฏว่าคดีพลิกค่ะใช้ดีมาก ดูดิจะหมดแล้วพี่ฟอมีสองอันนะแบบเฮ้ยแบบมันดีมากมันใช่มากนะคะแล้วก็ราคาน่ารักมาก และนี่นะคะวิชี่ตัวนี้เป็นตัวที่พี่ฟอชอบอีกตัวชอบเพราะว่าอะไรไม่ทราบว่าที่เมืองไทยมีขายหรือเปล่านะคะพี่ฟอซื้อมาจากต่างประเทศ กลิ่นอะโหสดชื่นแบบ มันเป็นเหมือนกลิ่นสปาบำบัดอะอธิบายไม่ถูกใช้แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันสดชื่นมากแล้วก็ที่สำคัญนะคะไม่มีแอลกอฮอล์และก็ไม่แพ้ด้วยค่ะนี่ของวิชชี่พี่ฟอชอบมาก ต่อมานะคะเราจะมาพูดถึง Skincare ที่ทำความสะอาดผิวหน้าไม่พูดไม่ได้เพราะว่าพี่ฟอเนี่ยแต่งหน้าทุกวันเกือบทุกวันละกันเพราะบางบางช่วงก็ไม่ได้แต่งเพราะบางทีเนี่ยถ้าหน้าเป็นสิวนิดนึงพี่ฟอจะไม่แต่งหน้าเลยคือหลายๆคนบอกว่าเป็นบล็อกเกอร์คงแต่งหน้านู่นนี่นั่นคนนี้ค่ะไม่เหมือนคนอื่นไปเดินพารากอนนะคะหน้าสดก็เดินมาแล้วนะคะพี่ฟอมีความรู้สึกว่าคือเราอะต้องพักหน้าบ้างจะให้แต่งหน้าทุกวันเนี่ยเหมือนหน้ามันไม่ได้หายใจไงยิ่งคนคิดว่าแบบมีสิวอะบางคนพี่ฟอเคยเห็นหลายๆคนที่เวลาเป็นสิวแล้วแต่งหน้าพี่ฟอจะไม่เหมือนคนอื่นนะ ในความเข้าใจของพี่ฟอเลยแล้วก็ความรู้สึกส่วนตัวถ้าเราเป็นสิวเรายิ่งไปโบกอะบางคนโบกคอนซีลเลอร์แบบปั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 บ ยิ่งโบกนะคะยิ่งขึ้นคือจากที่มันเป็นเม็ดเล็กๆอะตอนแรกตอนเช้าที่แต่งหน้าพอเราไปโบกคอนซีลเลอร์นะคะแบบ พอตกกลางคืนอะกลับบ้านมาล้างหน้านะคะพี่ฟออยากจะบอกว่าไอ้สิวที่มันเป็นหนองจากเม็ดเล็กๆอะ มันขยายใหญ่เหมือนมันอักเสบมากยิ่งขึ้นพี่ฟอเลยบอกว่าเออถ้าช่วงไหนที่เราเป็นสิวเยอะๆอะพี่ฟอไม่แต่งหน้าเลยนะเปลือยหน้าเลย เราแต่งหน้าแล้วใช่ไหมคะเราก็ต้องล้างหน้าให้สะอาดค่ะแล้วก็ตัว cleansing ที่พี่ฟอชอบมากๆเลยพี่ฟอจะมาอัปเดตเริ่มต้นที่ตัวแรกเลยนะคะนี่นี่คาแรงนะคะ cleansing milk ตัวเนี้ยตัวนี้มีน้ำหอมนะบอกไว้ก่อนแต่พี่ฟอไม่เข้าใจว่าพี่ฟอใช้แล้วเนี่ยหน้าไม่มีอาการแพ้ไม่มีอาการระคายเคืองนะคะเมื่อเปรียบเทียบกับเวชสำอางบางยี่ห้อที่พี่ฟอใช้ cleansing milk เนี่ย พี่ฟอจะมีอาการแบบระคายเคืองตรงบริเวณปากนะคะริมฝีปากกับตรงจมูกพี่ฟอก็ไม่เข้าใจเหมือนกันพี่ฟอก็มีคำถามตรงเนี้ยไปถามคุณหมอพี่ฟอใช้ตัวนี้แล้วไม่แพ้ไม่มีอาการระคายเคืองใดๆนะคะแล้วก็ถูกกับหน้าพี่ฟอมากๆตัวนี้ชอบมากๆเป็นลูกรักพี่ฟอเลยค่ะตัวที่สองนะคะถ้าจะพูดถึงประเภทของการล้างเครื่องสำอางเนี่ยแน่นอนหนีไม่พ้นพวก cleansing water ตัว cleansing water ที่พี่ฟอชอบเนี่ยมีน้อยมากๆเพราะว่าพี่ฟอเคยไปแพ้ cleansing water อยู่ยี่ห้อหนึ่งนะคะเกิดอาการระคายเคืองเป็นผื่นต้องกินยาเลยจำได้แล้วก็ต้องไปหาหมอนะคะแต่ cleansing water ที่พี่ฟอจะอัปเดตที่พี่ฟอชอบเลยนะมีตัวนี้ค่ะนี่ของร้านของร้านวสันต์นะคะ Dermaction ต้องเป็นสูตรนี้ด้วยนะสูตรนี้ดียังไงคือสูตรนี้เขามี moisturizer คือตอนที่เช็ดทำความสะอาดเครื่องสำอางแล้วแล้วเนี่ยพี่ฟอรู้สึกว่าหน้ามันไม่ได้แห้งตึงอะหน้ามันยังยังคงเก็บกับความชุ่มชื่นอยู่พี่ฟอก็เลยชอบและที่สำคัญที่สุดนะคะพี่ฟอไม่มีอาการแพ้แต่สีอื่นๆเคยลองใช้แล้วก็ไม่ค่อยชอบไม่รู้รู้สึกเฉยๆแต่ตัวเนี้ยใช้แล้วแบบเออเหมาะเหมาะกับสภาพผิวของพี่ฟอนะคะแล้วก็อีกตัวหนึ่งเนี่ยไม่พูดถึงไม่ได้ก็ใช้มาใน ระยะเวลายาวอาจจะมีช่วงระยะเวลาที่พักบ้างนะคะ เพราะว่าพี่ฟอร์เนี่ยก็หาหมออยู่ตลอดอยู่แล้ว เดือนละครั้งอยู่แล้วนะคะ พี่ฟอร์ใช้ตัวนี้เลยของโรงพยาบาลแพทย์ผิวหนังอโศก ตัวนี้จะเป็น cleansing water ที่เหมาะสำหรับคนที่แต่งหน้าแบบไม่หนักมาก คือแต่งหน้าในช่วงระดับแบบกลางๆอะไรอย่างเงี้ย คือต้องบอกก่อนว่าช่วงที่พี่ฟอร์รักษาสิวอยู่ที่โรงพยาบาลแพทย์ผิวหนังอโศกเนี่ย คือคุณหมอเขาบอกว่ายังไม่อยากให้ใช้อะไรเลย ก็เขาก็ให้ครีมแค่ตัวเดียว ถ้าน้องจำเป็นที่จะต้องแต่งหน้าเนี่ยก็ใช้ cleansing water ของโรงพยาบาลไปก่อน เพราะว่ามันไม่มีสารกันบูด แล้วก็ไม่มีน้ำหอม แต่พอเวลาทุกอย่างเนี่ยหน้าเริ่มแข็งแรงแล้วเนี่ยพี่ฟอร์ก็เลยมีโอกาสไปลองตัวอื่น แต่ก็ยังวนกลับมาใช้ตัวนี้อยู่ ตัวนี้พี่ฟอร์ก็ชอบเหมือนกันนะคะ และอีกตัวหนึ่งที่ชอบเหมือนกัน แต่ตัวนี้จะเป็นประเภทของ cleansing oil ต้องบอกก่อนว่า นานมาแล้วพี่ฟอร์เคยใช้ cleansing oil ของของของมีมีอยู่หลายยี่ห้อเหมือนกัน แต่ตอนนี้ไอ้ยี่ห้อนั้นๆที่เคยใช้ได้อะในณปัจจุบันใช้ไม่ได้แล้วก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะคะ แต่ตัวเนี้ยในณตอนนี้ตัวเนี้ยที่ใช้ได้แล้วแบบเฮ้ยรู้สึกว่า หน้าไม่อุดตัน หน้าไม่เป็นผดนะคะ นั่นก็คือนี่เลยของ ทรี นะคะ เป็น cleansing oil ตัวนี้เป็นขวดที่สองแล้ว บอกตรงๆตอนแรกนะขวดแรกอะได้มาฟรีนะ แต่ขวดนี้ซื้อมาเอง คือบอกตรงๆว่าช่วงที่หน้า ปีที่แล้วที่แพ้ทั้งปีไม่กล้าใช้พวก cleansing oil เลยจนแบบ เอ๊ะจำได้ว่าของ ทรี เนี่ยเขาเป็น essential oil ที่ทำมาจากธรรมชาติไม่ใช่ mineral oil นะคะ mineral oil เนี่ยเป็นน้ำมันสังเคราะห์ พี่ฟอร์เคยบอกแล้วว่า สาวๆ หรือน้องๆ คนไหนเนี่ยที่มีแนวโน้มนะคะ เป็นสิวง่าย แพ้ง่ายเนี่ย ให้หลีกเลี่ยงผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนผสมของซิลิโคนแล้วก็ mineral oil จริงๆ baby oil มีส่วนผสมของ mineral oil นะคะ เพราะว่าน้ำมันสังเคราะห์เนี่ยจะเป็นที่มาที่ทำให้หน้าของเรานั้นอุดตัน ต้องทำความเข้าใจก่อนนะคะว่าผิวของเราเนี่ยมีแนวโน้มที่จะเป็นสิวง่ายหรือเปล่า พี่ฟอร์เคยเขียนบอกแชร์ประสบการณ์ไปแล้วนะคะ ว่าส่วนผสมอะไรเนี่ยที่ควรจะเลี่ยงถ้าสาวๆคนไหนเนี่ยที่มีแนวโน้มจะเป็นสิวง่าย แต่ตัวนี้นะคะเป็นน้ำมันจากธรรมชาติพี่ฟอร์ใช้แล้วไม่มีอาการระคายเคืองไม่มีอาการแพ้ และที่สำคัญที่สุดล้างเครื่องสำอางสะอาดมากๆ ยิ่งวันไหนที่พี่ฟอร์แต่งหน้าเยอะๆนะคะ แล้วใช้ตัวนี้โอ้โหรู้เรื่องเลยคือสะอาดแล้วก็ไม่ทิ้งความอุดตันไม่ทิ้งคราบมันบนใบหน้าด้วยค่ะ หลังจากที่พี่ฟอร์นะคะเช็ดเครื่องสำอางเรียบร้อยแล้วพี่ฟอร์ก็จะต้องใช้ cleansing foam นี่พี่ฟอร์ใช้ cleanser ตัวนี้นี่เลยค่ะ ของโรงพยาบาลแพทย์ผิวหนังอโศกพี่ฟอร์ใช้หลอดนี้มาถ้าเป็นจำนวนหลอดน่าจะประมาณ ยี่สิบสามสิบ หลอดแหละพี่ฟอร์มีตั้งแต่ไซส์เล็กเวลาพกพาไปต่างจังหวัดนะคะ และอันนี้เป็นไซส์ใหญ่พี่ฟอร์เนี่ยชอบมากๆเพราะอะไรเพราะว่าโฟมล้างหน้าตัวนี้นะคะไม่ไม่ได้เป็นฟองอ่ะคือใช้แล้วเนี่ยหน้าไม่แห้งตึงปราศจากน้ำหอมนะคะแล้วก็ปราศจากสารกันเสียก็เลยเป็นลูกรักที่จะต้องมีติดกระเป๋าและใช้ตลอดเป็นประจำอยู่ทุกวันนะคะ และอีกสิ่งหนึ่งที่พี่ฟอร์แบบไม่พูดไม่ได้น้ำตบเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยมีคำถามมาว่าเฮ้ยน้ำตบตัวไหนดีที่สุดต้องบอกก่อนว่าในทั้งปีสองพันสิบหกเนี่ยก็ไม่ได้ใช้น้ำตบนะจนมาเปิดใจได้ลองผลิตภัณฑ์อยู่ตัวหนึ่งเฮ้ยพี่ฟอร์จะบอกว่าจริงๆก็ได้ลองอยู่ประมาณ สองถึงสาม ตัวแต่รู้สึกว่าตัวนี้มันคลิกที่สุดเฮ้ยมันทำไมมันตรงกับสภาพผิวหน้าของพี่ฟอร์เลยนะคะพี่ฟอร์ชอบตัวนี้เลย Lancôme ตัวนี้นะคะ นี่นี่นี่เป็นน้ำตบ น้ำตบตัวนี้มีส่วนผสมของ Prairie Lotion คือมันคล้ายๆกับน้ำมันน่ะ มันก็ไม่ได้น้ำมันสานะคะ ตอนแรกพี่ฟอก็กังวลว่าถ้าเราใช้ไปแล้วเนี่ยหน้ามันจะอุดตันหรือเปล่า แต่ปรากฏว่าทำให้ผิวหน้าของพี่ฟอเนี่ยมีความชุ่มชื่นมากยิ่งขึ้น ตบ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  คือตอนนี้ใช้เป็นประจำอยู่ทุกวันเลย แล้วมีคนช่วยใช้ด้วยค่ะ ใช้ดีมากๆนะคะ เลยอยากบอกต่อ แล้วเราก็ move มาที่เส้นผมนะคะ เพราะมีน้องๆ เคยตัดถามคำถามพี่ฟอมาว่าพี่ฟอค่ะพี่ฟอใช้อะไรบำรุงผมจริงๆพี่ฟอก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษมาก เพราะว่าพี่ฟอแพ้แชมพู คือส่วนผสมส่วนผสมบางอย่างในแชมพูของของบ้านเราเนี่ยมันมี อะไรบางอย่างที่พี่ฟอใช้แล้วตรงเนี้ยกรอบหน้ามันจะเป็นผด คือทุกวันเนี่ยพี่ฟอก็ใช้แชมพูเด็ก แต่ตั้งแต่ใช้แชมพูเด็กต้องบอกก่อนเลยนะคะ ผมพี่ฟอพังพินาศมาก ตอนแรกผมดีๆนะแบบบำรุงดีๆ พอใช้แชมพูเด็กปุ๊บมันเป็นฝอยแบบฝอยเลยอ่ะ พี่ฟอก็เลยต้องแบบว่าหาครีมหมักผมดีๆสักอันนึง แต่เวลาที่ใช้ครีมหมักผมอะพี่ฟอต้องหมักตั้งแต่แค่เนี้ย ตั้งแต่กลางศีรษะจนปลาย โดนตรงนี้ไม่ได้เลยนะ พอโดนตรงนี้ปุ๊บอะโอ้โห เป็นผดไม่เข้าใจเหมือนกันนะคะ และครีมหมักผมที่พี่ฟอชอบนะคะ ยังเป็นตัวเดิมแล้วก็เป็นตัวเดียวที่อยู่ในใจมาตลอดนะคะ เพราะว่าใช้แล้วดีมาก คือคนไหนที่ผมพังแบบผมแบบแตกปลายฟูไม่เป็นทรงอะ ลองใช้ตัวนี้ค่ะ ตัวนี้เอาอยู่มากๆ และที่สำคัญนะคะ พี่ฟอซื้อมาในราคาที่ถูกกว่าคนอื่น ถ้าน้องๆซื้อในร้านทำผมเนี่ยจะราคาสูง แต่จริงๆสูตรเนี้ย ตัวเนี้ยที่เป็นครีมหมักผมตัวเนี้ยในร้านทำผมจะไม่ขาย เพราะว่าเขาจะให้ทำทรีทเมนต์ที่ร้าน ถ้าทำทรีทเมนต์ที่ร้านครั้งหนึ่งนะคะ อย่างต่ำนะน่าจะ สองพัน ขึ้นไป แต่พี่ฟอซื้อเซตเนี้ยจริงๆมันมาในซองซองเบลเลอร์เลยนะราคาประมาณ พันสองร้อย พันสามร้อย แต่คือใช้ได้เป็นเดือนๆเลย เพราะว่ามันใช้ไม่เยอะหมักแค่ สิบห้า นาทีนะคะ คนไหนที่ผมแตกปลายแบบ คือคุณภาพตัวเนี้ยพี่ฟอบอกเลยว่ามันเทียบเท่า Kérastase เพราะพี่ฟอใช้ Kérastate มาก่อน แต่ในณตอนนี้แชมพูดีๆอะไรขนาดเนี้ยใช้ไม่ได้แล้ว เพราะว่า มันเป็นผดค่ะ พี่ฟอใช้แชมพูเด็กพังมากเลยต้องหาครีมหมักผมดีๆ นั่นก็คือชีเชโดตัวนี้นะคะ พี่ฟอชอบมาก และน้ำมันใส่ผมที่พี่ฟอใช้แล้วชอบแล้วรู้สึกว่า หมดแล้วซื้อใหม่หมดแล้วซื้อใหม่นั่นก็คือนี่เลย Kérastate ตัวนี้นะคะ สูตรสีส้มตัวนี้ คือพี่ฟอเป็นคนผมอยากโศกและต้องยืดผมแบบ ปีละหนึ่งครั้งอย่างต่ำนะคะ บางทีก็อาจจะเกิน เพราะตรงนี้มันจะฟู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 พี่ฟอใช้น้ำมันตัวเนี้ยเออจากเส้นผมที่มันฟูฟูอ่ะเอาอยู่ แต่อันเนี้ยไม่ได้สระผมหลายวันค่ะ และอีกตัวหนึ่งที่พี่ฟอจะไม่พูดไม่ได้นะคะ สาวกของสาวที่แบบแพ้ง่ายชอบมีอาการผื่นคัน แต่ตัวนี้พี่ฟอขอเอามารวมอยู่ใน Skincare จริงๆเขาเป็นยา นี่ค่ะคีราตัวนี้นะคะ เป็นยาที่พี่ฟอชอบและต้องมีติดบ้าน เพราะว่ายาตัวนี้ป้าเภสัชเขาบอกว่ามันไม่มีสเตียรอยด์พี่ฟอต้องมีติดไว้ เพราะว่า บางครั้งอ่ะหลังๆเนี่ยเป็นประจำเลย ใช้ ครีมทาผิวอ่ะอย่างบางตัวพี่ฟออธิบายไม่ถูก มันมีน้ำหอมไงบางทีไปทาปุ๊บบางตัวมันก็ไม่แพ้บางตัวมันก็แพ้โอ้ยมันจะเป็นผื่นขึ้นแบบทั้งขาแบบน่ากลัวมากแต่พอทาเจ้ายาตัวเนี้ยพี่ฟอใช้แล้วรู้แบบเออใช้ประมาณสอง สองวันนะเช้าเย็นนะผื่นก็จะหายไปบางทีนอนก็แพ้ไรฝุ่นแพ้แบบไม่มีสาเหตุทายาตัวเนี้ยก็จะเอาอยู่นะคะแต่มันมีกรณีที่แบบว่าแพ้หนักๆมากๆเช่นแบบมันอักเสบใต้ผิวนะอันนั้นนะในกรณีนั้นถ้ายาตัวนี้อาจจะเอาไม่อยู่ก็ต้องไปหาหมอไปนะคะหมดแล้วค่ะ Skincare ที่พี่ฟอชอบในปี สองพันสิบหก ทั้งหมดนะคะและเดี๋ยวเราไปต่อกันนะว่า Favorites ของที่พี่ฟอใช้แล้วชอบเนี่ยที่เป็นประเภท cosmetic นะคะหรือ makeup อะใน part สองค่ะแล้วเจอกันใน part สองค่ะบ๊ายบายค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ